ขนาดนี้พอดีกับรถเป๊ะๆนะคะ ความสูงซ้ายขวาแค่พอลงได้ ห้ามซื้อรถถือเลขสี่เหมือนกันนะคะ สี่หายไปไหน ห้ามผวนนะ บนถนนเนี่ยเขาเขียนว่ายุคุริแล้วก็มีรูปเต่า ซึ่งคำว่ายุคุริในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าใช่อีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมรถเคคาในญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความนิยมนะคะ รถเคคาก็ป้ายทะเบียนสีเหลืองนะคะ เขาก็จอดรถด้านในเหมือนกัน นี่เก้าศูนย์มากเลยเหมือนพานั่ง time machine ย้อนเวลาหาอดีตนะ บ้านขยะไหมคะ สาวแซ่บว่าอันเนี้ยคือบ้านขยะ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมาชม บ้านเมืองคนญี่ปุ่นกันที่เมือง Kanazawa ในจังหวัดอิชิกาวะกันค่ะ ไหนๆเราก็มาเยือนเมืองแห่งทองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านเมืองแถวนี้เนี่ยจะอู้ฟู่หรูหราขนาดไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
ครับ มาเริ่มกันที่ถนนหนทางนะ ปูด้วยอิฐบล็อกเรียบสวย
ใช่ เหมือนเขาปูใหม่ไหม
ทาสีดีเลยนะครับ มีเลนทางเดินจักรยานอะไรพร้อม
ชัดเจน อืม
อ่า บ้านเมืองก็มีความเก่านิดนึงนะแถวนี้นะ จะว่าไปก็มีความโบราณนิดนึง ยังมีเหล็กเขาเรียกว่าอะไร เหล็กดัดเฮ้ย
ประตูแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะ ที่ญี่ปุ่นัน่ะ
เออ ม นมีความเป็นจีน เป็น เป็นเมืองไทยนะ
อืม
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ
ประตู
ลูกกง
ประตูพับ
ประตูพับ
อืม ประตูพับเนาะ
หายากในญี่ปุ่น แล้วก็ที่จอดรถก็มีน้อยนะ ก็ต้องใช้รถเล็กๆเนี่ยนะครับ หน้าสั้นๆ วันนี้เราก็ปั่น ปั่นพาเพื่อนๆชมกันนะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากโซนนี้นะคะ เขาอยู่ใกล้กับโรงเรียนเนาะ ดังนั้นเราก็จะมีป้ายเนี่ย ป้ายสีเหลือง ป้ายสีฟ้าที่บอกว่าให้ระมัดระวังอะนะคะ แล้วเขาก็มีการตีเส้นที่แบบค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ ถนนกับรถก็ เอ่อ รถจักรยาน รถยนต์นะคะ คนเดินใช้ร่วมกันนะคะ ทุกคนก็ให้ทางซึ่งกันและกันเนาะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะ ที่จอดรถของเขาเนี่ยจอดใต้ตึกเลย ทำเป็นที่จอดรถ ส่วนด้านซ้ายมืออันนี้เป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นที่จอดรถเนี่ยแหละให้เช่านะคะ มีหลังคาด้วยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นนะ ในญี่ปุ่น โอ้ อันนี้เป็นบ้านแนวใหม่ น่าจะเป็นบ้านแหละ หรือเป็นอพาร์ตเมนต์นะ นะคะ เป็นแนวใหม่ ดู modern มาก ในละแวกนี้ นี่นะคะ เขาก็จอดรถกันตรงนี้เลย อันนี้นะคะ เราเห็นแล้วเกิดความแปลกใจมาก เป็นการจอดรถแบบตึกหนีบนะคะ ก็มีช่องอยู่ ขนาดนี้พอดีกับรถเป๊ะๆนะคะ ความสูงซ้ายขวาแค่พอลงได้ ห้ามซื้อรถใหญ่กว่านี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เหตุผลว่าทำไมรถเคคาในญี่ปุ่นถึงแบบขายดี ส่วนอันนี้ก็เป็นแมนชั่นเนาะ เป็นที่อยู่อาศัย
โมมิจิ
นี่ ตามหน้าบ้านนะของคนญี่ปุ่น โดยเฉพาะเมืองนี้ เรามาเราเจอโมมิจิอยู่หน้าบ้านเลยอะ ซึ่งก็ช่วยให้ภูมิภูมิทัศน์ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ดูสวยงามขึ้น
เราก็อยากได้แบบนี้
ใช่เราก็อยากเอาไปปลูกเหมือนกันนะถ้าเรามีบ้านนะคะเขาจอดรถอย่างนี้เลย นี่ก็ตึกหนีบเหมือนกันนะคะรถเกือบเลย ส่วนบ้านหลังนี้ก็หนีบระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่บ้านที่สร้างใหม่เป็นตึกใหม่แถวนี้เขาจะทำที่จอดรถภายในตัวบ้านไปเลย
อืม
ส่วนที่จะเช่าที่จอดรถก็มีนะคะ เนี่ยก็อยู่ด้านซ้ายเหมือนกัน เนี่ยค่ะที่จอดรถตรงนี้นะก็ไม่มีเลขสี่เหมือนกันนะ แถวคานาซาวะเนี่ยเขาก็ถือเลขสี่เหมือนกันนะคะ สี่หายไปไหน ห้ามผวนนะคะ ก็หนึ่งสองสามแล้วก็ห้าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่คนญี่ปุ่นไม่ชอบนะคะ เลขเก้าก็ไม่มีพี่โอ๊คปกติเรา เราจะเจอแค่สี่ไม่มีนะเนี่ย
เออเลขเก้าก็ไม่มี
เลขสี่กับเลขเก้าไม่มีนะคะ แปดแล้วก็สิบเลยค่ะ
อ่าและที่ที่หยุดรถมีแค่ฝั่งเดียวเลยนะมินิมอล
ใช่ เป็นสไตล์มินิมอลประหยัดหินนะคะ ประหยัดหินที่หยุดรถมีแค่ด้านเดียว ด้านเดียวพอ จอดเอียงได้สิอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เนี่ยค่ะ ชาวเขาเรียกอะไรแถบคาบสมุทรโนโตะนะคะ โนโตะเพนินซูล่าก็ไม่ต่างจากคันโตเนาะ
อืม
ก็คล้ายๆกันนะคะ ถือเลขสี่กับเลขเก้าเป็นเลขที่ไม่ค่อยมงคลนักนะคะ เลขสี่ออกเสียงคล้ายกับคำว่าชินุที่แปลว่าตาย ส่วนเลขเก้าอ่ะออกเสียงคล้ายกับคำว่าคุรุชิที่แปลว่าความเจ็บปวดนะคะ อันนี้เขาก็เป็นอาคารเก่า เขาก็ทำการรีโนเวทใหม่
อืม
นะคะ
จะบอกว่าที่เนี่ยมันจอดใต้ใต้บ้านอ่ะเยอะมากเลยนะ
อืม ใช
เยอะกว่าฝั่งฝั่งคันโตนะ
่ อืม
มันจะจอดเข้าไปในเป็นในตัวบ้านได้เลยฝั่งคันโตจะแบบจอดตากแดดอะ
อืม จริง
เนี่ยฝั่งนี้ก็ใต้ดิน
เพราะว่าแบบแถบนี้เขาใกล้ทะเลได้รับแสงอาทิตย์เยอะเกี่ยวไหม
ไม่รู้เนี่ยเราก็
อาจจะร้อนกว่าหรือยังไง
ไปดูตรวจสอบสถิติกัน
อันนี้เราก็ อืม อันนี้เราก็ไม่ทราบ เห็นร้านฟูจิคาร่าไหม ร้านฟูจิฟิล์มนะ
โอ้
สมัยก่อน
โหยุค ยุคเก้าศูนย์เลย
ใช่ สมัยก่อนคงเป็นร้าน เอ่อ ร้านถ่ายรูปนะคะ ร้านล้างฟิล์ม แต่ในปัจจุบันเนาะ ก็กล้องฟิล์ม ร้านล้างฟิล์มนี่แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ใครเปิดตอนนี้นี่เรียกว่าเป็นโอกาสนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จอดรถด้านในเหมือนกัน นี่เก้าสิบมากเลยเหมือนพานั่ง time machine ย้อนเวลาหาอดีต
ฮอนด้าแจ๊สรุ่นเก่า
อืม ก็อาคารที่เป็นเก่าๆก็ยังคงมีอยู่นะคะ อย่างอันนี้เนาะ สังกะสีก็สนิมสร้อยมาก
ชิคงเก้าสิบ
เออ
เนี่ยเขาจอดในในอาคารกันหมดเลยนะ
ใช่ อย่างนี้ก็ Honda
เหมือนมันเป็นฝั่ง commercial ด้วยแหละ
พื้นที่น้อย
อืม
บ้านที่เขารีโนเวทใหม่ส่วนใหญ่จะทำที่จอดรถ
แพง
ข้างล่างกันหมดนะคะ
พื้นที่มันแพงแนวแถวแนว commercial
อ่ะตัดผมกับซามูไรไหมพี่ยบ ซัม ซัมมาไร ซัมมาไร
อืม
เสียงคล้ายซามูไรนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายเนาะ ป้ายคนเดินจักรยานให้ใช้ร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีป้ายเด็กข้ามถนน เพราะว่าอยู่ในแอเรียที่แบบใกล้โรงเรียนนะคะ ตามบ้านเรือนเนี่ยเขาก็มีการปลูกต้นไม้นะ แต่เขาจะไม่เอามาเกย ไม่ ไม่เกยแบบพื้นถนนเนาะ ไม่รบกวนคนอื่น
ตรงนี้นะครับเขาก็มีเลนจักรยานให้สำหรับปั่นด้วยนะครับ ชัดเจนเลย ด้านข้างก็มีริมธาร โอ้ตรงนี้สวยจังเลยครับ
นี่นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความใส่ใจของญี่ปุ่นนะ จะให้เพื่อนๆดูฝาท่อระบายน้ำนะคะ ซึ่งเขาจะมี curve อะค่ะ curve ลำดับขั้นพื้นที่เดินใช่ไหม เขาทำให้มันโค้งงอไปเลย เพื่อป้องกันการแบบว่าเผยอหรือว่าการกระดกอะ ซึ่งก็ดีนะแบบเนี้ย ดูใส่ใจดีอะ แล้วไม่ได้มีแค่ฝาท่อเดียวนะ ทุกท่อเลยนะคะ ที่อยู่ละแวกนี้ ก็ทำแบบ curve เหมือนกัน อ่า นี่นะคะ
เต่า
สาวแซ่บไม่เคยเห็นเลยนะ บนถนนเนี่ยเขาเขียนว่ายุคุริ แล้วก็มีรูปเต่า ซึ่งคำว่ายุคุริในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าช้าๆ ค่อยๆไป ให้ไปเหมือนเต่า เพราะว่าถนนแคบ แล้วก็เป็นย่านโรงเรียนเนาะ เด็กอาจจะอยู่เยอะ เขาก็เลย เอ่อ ขอความร่วมมือรถที่ขับว่าไม่ซิ่ง แต่จริงๆ ป้ายจราจรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนไหมอันนี้
ให้เตรียมตัวหยุด
อ่า ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้บนถนนในญี่ปุ่นเนี่ย
ข้างหน้าจะมีทางม้าลาย
ใช่ เป็นการบ่งบอกว่าด้านข้างหน้านะคะ จะมีทางข้ามทางม้าลาย
ปกติจะมีสองอัน
ค่ะ ปกติเนี่ยก็จะมีอยู่สองอัน แต่อันนี้คือเราเห็นหนึ่งอันเนาะ ถ้าเพื่อนๆขับรถในญี่ปุ่น เจอทางข้ามถึงแม้ว่าจะไม่มีสัญญาณไฟนะคะ เราก็ต้องหยุดถ้ามีคนยืนรอข้ามนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นกฎหมายเลยนะ ถ้าเราไม่หยุดแล้วมีคุณตำรวจมา หรือคุณตำรวจแบบพบนะคะ อันนี้ก็โดน โดนปรับ โดนตัดแต้มด้วย เพื่อนสาวแซ่บโดนแล้วนะคะ ก็เสียค่าปรับราคาแรงอยู่ประมาณ เก้าพัน เก้าพัน เยนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียน เป็นด้านหลังของโรงเรียน
อาคารร้างเก็บรอทุกจริง
อืม ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่า ดูทรงแล้วเนี่ย เป็นโรงเรียนเก่า
อืม
เออ ใช่ เป็นโรงเรียน มีป้าย โรงเรียนประถมนะคะ โรงเรียนประถม โรงเรียนเก่า ก็ในสม
นี่ก็มีเบอร์สี่
อ่า อันนี้ที่จอดรถนะคะ มีที่นี่ก็ไม่มีเบอร์สี่เหมือนกัน เบอร์สาม แล้วก็เบอร์ห้าเลย เขาก็ถือเรื่องเลขสี่เหมือนกันเนาะ นี่ไม่ว่าจะทุกเมืองของญี่ปุ่นเขาก็จะมีเจ้ากระจกกลมๆเนี่ยนะคะ เอาไว้ส่องไว้ดูทาง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถนนเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะคะ แคบมากๆ เพราะฉะนั้นเจ้ากระจกก็จะมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็เสาไฟนะคะ อันนี้ซอยนี้ก็คือรุงรังนิดนึงนะ แต่ตัวเสาไฟเนี่ยเขาก็เป็นแบบกลม อันนี้พี่พี่อบลุงก็เคยให้เหตุผล ในหลายๆคลิปนะนะคะ สาเหตุที่เสาไฟญี่ปุ่นเป็นแบบกลมก็คือทำให้ เวลามีลมพัดใช่ไหม มีพายุเข้าใช่ไหมพี่อบ
ลมก็แหวกไป
ลมมันก็จะสามารถแหวกเสาไปได้ ก็จะทำให้แบบโอกาสที่เสาจะล้มอะน้อย เสาจะไม่ค่อยล้มนะคะ ดังนั้นเสาไฟที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นทรงกลม อันนี้ก็เป็นชุมชนนะคะ ที่อยู่อาศัยที่อยู่บริเวณใกล้กับสถานีรถไฟคานาซาวะนะ
ก็บอกว่าถนนแคบหนึ่งจุดห้าเมตร
อืม ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะค่อนข้างละเอียดแล้วก็จะใส่ใจนิดนึงนะคะ เขาก็จะบอกมีป้ายบอกทางเนาะว่าถนนน่ะมีความกว้างแค่ หนึ่งจุดห้า เมตร ดังนั้นรถใหญ่เข้ามาก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเวลาช่วงที่เลี้ยวนะคะ ช่วงเลี้ยวโค้งต่างๆเนาะก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมรถเคคาในญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความนิยมนะคะ รถเคคาก็ป้ายทะเบียนสีเหลืองนะคะ อืม ก็เหมาะสำหรับรถเคคาเนาะ ผ่านไปได้แล้วดู วิธีการเลี้ยว คือต้อง skill แบบว่า <laughs> skill เทพ อันนี้ต้องไปหัดเนาะ ในซอยที่กรุงเทพก็ได้ พี่อบมันแคบมากจริง พี่อบดูดิดิ
แคบมากเลยนะถนนเส้นนี้นะ
ตรงเนี้ยเป็นโซนบ้านเก่า เป็นบ้านเรือนเก่านะคะ เราจะเห็นหลังคาเนี่ย มีความโบราณนะ ไม่ใช่บ้านยุคใหม่ โอ้โห ซอยนี้แบบว่าแคบมาก นี่นะคะ นี่ก็เป็นบ้านเก่า อยู่ข้างๆกับบ้านใหม่ เขาก็ยัง คงคีป ความเก่า แต่เหมือนเขามีการซ่อมแซมนะเนี่ย อันนี้เป็นคล้ายๆสังกะสี ส่วนอันนี้กำแพงก็เป็นกำแพงเก่านะคะ อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ของอีกอาคาร ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นแมนชั่นนะ
อพาร์ตโตธรรมดา
อ๋อ เป็นอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ แมนชั่นธรรมดา ส่วนอันนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะ มันก็จะรกร้างแบบนี้ ซึ่งที่ญี่ปุ่นก็มีเนาะ หรือมีคนอยู่ แต่เขาทิ้งไว้อย่างนี้ เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องบ้านขยะไหมคะ สาวแซ่บว่าอันเนี้ยคือบ้านขยะ เพราะว่าด้านในอ่ะมีไฟเปิดอยู่ แต่เขาทิ้งให้เป็นขยะแบบเนี้ยค่ะ แต่ละเมืองแต่ละชุมชนก็จะมีอะไรแบบเนี้ยเนาะ บ้านนี้เขามีต้นไม้เยอะมากเลยนะ แต่เขาทิ้งไว้ข้างนอกไว้แบบนั้นน่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงรถนะคะ หรือว่ามันเป็นศิลปะของเขา เราเข้าไม่ถึง ส่วนอันนี้นะคะ เป็น เป็นบ้านหรือเป็นที่จอดรถเป็นอะไร รูปทรงแปลกมาก ไม่เคยเห็นมาก่อน
อยู่ข้างบนเนี่ย
หรอ เขาอาศัยอยู่จริงๆหรอ
เออเห็นว่ามีกระไดขึ้นอยู่
แต่นี้ก็คือแบบเป็นสังกะสีแบบว่าสนิมสร้อยมาก
บ้านเขาอาจจะอยู่ข้างๆเนี่ยนี่เป็นโรงรถ
โอ้ เออ อาจจะเป็นแบบกาลาจอะไรเงี้ยเนาะ ทำแบบที่จอดรถนะคะ ซึ่งจอดรถได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คัน ห้าคันนะ แล้วก็ด้านบนเหมือนมีคนอยู่อาศัยด้วย แล้วก็ข้างๆกันก็เป็น เอ่อ เป็นตึก เออ จริงอย่างที่เราสันนิษฐานนะ ว่าบ้านแถวเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะทำที่จอดรถไว้แบบใต้ตึกใต้บ้านเลยใต้อาคารนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยเป็นบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างใหม่เขาก็ทำที่จอดรถไว้ข้างหน้า ก็มีพื้นที่กว้างทำพื้นที่จอดให้กับตัวรถไปเลย ถนนเส้นนี้เป็นการเดินทางเดินรถทางเดียวนะคะ จะดูได้จากลูกศรเนาะป้ายสีฟ้าอันนี้ก็คือเป็น one way ตรงทางเข้าตรงพื้นถนนก็ก็เป็น one way ด้วยเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็เป็น เอ่อ ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถแบบเสียเงิน โอ้ ราคาแรงอยู่นะเนี่ย สามสิบนาที สองร้อย เยน หกสิบนาที หนึ่งร้อย เยน แต่ว่ามันจะมีกำหนดช่วงเวลาเนาะ หกสิบนาที หนึ่งร้อย เยน น่าจะเป็นช่วงคืน แล้วก็อันนี้อยู่ใกล้ๆกับร้านลอสันนะคะ ลอสันก็ร้านสะดวกซื้อ ตอนนี้นะคะ เราก็มารอเพื่อที่จะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามนะคะ คือที่ญี่ปุ่นเนาะ หลายๆคลิปที่เรารีวิวเรื่องบ้านเมืองคนญี่ปุ่นนะคะ เวลาจะข้ามถนนเขาก็จะมีปุ่มให้กดสำหรับข้ามนะ แล้วเวลาที่สัญญาณเดินข้ามถนนเป็นไฟเขียวนะคะ เขาก็จะมีเสียงด้วยเป็นตืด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 เดี๋ยวเพื่อนๆคอยฟังนะคะ ซึ่งสัญญาณเสียงตัวเนี้ยมีประโยชน์มากสำหรับผู้บกพร่องทางสายตาก็จะได้ยินไปด้วย แล้วก็ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย และทุกคนก็ทำตามกฎนะคะ อาจจะมีบ้างแค่เป็นส่วนน้อยที่สัญญาณเดินข้ามเนี่ยเป็นไฟแดง แต่ถนนไม่มีรถ น้อยคนที่จะข้าม แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะจะไม่ข้าม ก็เป็นการรักษากฎนะคะ เพื่อความปลอดภัยด้วย
ตรงนั้นเป็นที่จอดเฉพาะเคคา เบอร์สิบสอง
อ๋อ เนี่ยค่ะ เบอร์สิบสองที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะมีตัวอักษรคันจิ เขาจะเขียนว่า light ที่มันมีความหมายแปลว่าเบาอะนะก็คือ K เออก็เป็นที่จอดรถสำหรับ
อ่านว่าเค
K car ถ้าเป็นรถประเภทอื่นไม่สามารถจอดได้ แต่รถ K car จอดได้ ข้อดีของรถ K car เนาะ มันจะมีที่จอดเฉพาะให้อะนะคะ
มันเล็กหน่อยนะ ไม่ต้องกินพื้นที่มาก
อืมเพราะว่ารถใหญ่จอดไม่ได้ รถเราก็จอดไม่ได้นะ
เขาก็ แบ่งพื้นที่แล้วเหลือนิดเดียว
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นนิยมใช้รถ K car นะคะ อ่า เดี๋ยวรอข้ามถนนกันนะคะ ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงตึ๊ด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 นะคะ ก็เป็นเสียงที่บ่งบอกว่าข้ามถนนได้แล้วนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าซอยนี้กันนะคะ ทั้งสองข้างทางเนาะ ทั้งสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นร้านอิซากายะนะ เป็นร้านพวกร้านกินดื่ม ร้านคาเฟ่ ร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยนะ ก็จะมีทั้งความเก่าและใหม่ผสมปนเปกัน นี่นะคะ ก็เป็นร้านกินดื่ม เก้าสิบนาที หนึ่งพันห้าร้อย เยน เออ อันนี้แบบว่าดื่มได้ไม่อั้นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะชอบแบบ เขาจะมีเขาเรียกอะไรอะ เป็นเหมือนธรรมเนียมเนาะ เวลาเลิกงานนะคะ โดยเฉพาะเย็นวันศุกร์อะไรเงี้ย เขาก็จะมีไปกินดื่มกันนะคะ เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีอันดีกันในที่ทำงาน ดังนั้นร้านเหล่านี้ก็จะมาตอบสนองนะคะ ก็จัดโปรแกรมอาหารหรือว่าโปรแกรมการดื่มในราคาย่อมเยาอย่างอันนี้ก็ที่บอกนะคะ เก้าสิบ นาที หนึ่งพันห้าร้อย เยน ท่ามกลางร้านกินดื่มเหล่านี้นะคะ ก็มีที่อยู่อาศัยอยู่ข้างๆด้วย ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้แหละ ค่าที่จอดรถจะแพงเนาะ <laughs> สามสิบ นาที หนึ่งร้อย เยน
อันนี้แมนชั่น
อ๋อ แล้วก็ตึกสูงๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแมนชั่นนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณสถานี ซึ่งเขาก็จะมีที่จอดรถเนาะ อยู่ข้างๆ อันนี้น่าจะเป็นที่จอดรถแบบเสียเงินอะสำหรับแขกที่มาหา แต่ว่าคนที่อยู่แมนชั่นเนี่ยน่าจะมีที่จอดรถให้ต่างหาก แอเรียนี้ค่าที่จอดรถก็แพงอยู่นะ แต่ก็ไม่แพงมาก เพราะว่าเมื่อกี้เจอ สามสิบ นาที สองร้อย เยน แวบๆ ไหนๆ เราเดินผ่านตู้กดน้ำ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะไม่มีเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มร้อนเนาะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มเย็นทั้งหมดเลย วิธีการดูง่ายๆ ซึ่งสาวแซ่บก็บอกในหลายๆคลิปนะคะ ก็เป็นป้ายสีน้ำเงินทั้งหมด พี่อ๊อฟจะกดอะไร อ๋อ เมลอนโซดา
ช่วงหน้าร้อนมัน
แต่มันไม่มีใช่ มันไม่มีฝาปิดเราก็ต้องยืน
อ๋อไม่ใช่ป๊อปนะ
ใช่ แต่จริงๆอะเขาอยากกินอันเนี้ยเจลลี่ sparkling อะแต่วันแต่มันต้องกินตอนนี้ตอนนี้เลยไง
เอาสอง
เพราะว่ามันถือไม่ได้
อ๋อ มีเหรียญไหม
เหรียญมี เอาใช่ไหม
ลองเลย
อ่ะ
ให้เพื่อนๆชม
อ่ะพี่อ๊อฟถือให้
อืมเฮ้ยจริงๆมันไม่อร่อยนะอันนี้จำได้
เมลอนไม่อร่อยใช่
ต้องป๊อป อืมไม่เอาดีกว่า อ่ะ
อ่ะขอ
เฮ้ยมีโคลาด้วยนะตลกดี
อืม
อ่าเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมเจลลี่
ใช่ แต่มันมันต้องเขย่าก่อนนะ เคยซื้อมาแล้วไม่เขย่านี่แบบนรกมาก
มาแล้ว
ต้องเขย่าก่อน อันนี้มันเป็นด้วยความที่มันเป็นเยลลี่ใช่ไหมคะ เราต้องเขย่าก่อน ไม่งั้นแบบมันจะกินยากมาก
อืมมันจะไม่แตก
มันจะไม่แตกแล้วมันจะ
มันมาเป็นก้อน
แล้วมันจะนรกมาก เพราะว่ามันไม่มีฝาปิดใช่ป่ะมันเป็นฝาแบบเปิดเงี้ย
อืม เขย่าไม่ได้ด้วย
เขาบอกว่าให้เขย่าสิบครั้งขึ้นไป
อืม
แล้วมันจะอร่อย อันนี้ก็
ถ้าเพื่อนๆกินต้องอย่าลืมเขย่านะถ้าเปิดแล้วเสร็จเลยกินไม่ได้เลย
ใช่ ไม่งั้นนี่คือแบบ
พอละเกินละ
อ่ะ เช็ดก่อน โอเค ไว้
อ่าชิมนะครับอันนี้แถมให้ในตอนบ้านเมืองคนญี่ปุ่น
<laughs> พูดจริงๆแบบว่าหิวน้ำกินแล้วนะคะ
ระหว่างนี้ก็มีแนะนำนะโคนันอันนี้เป็นเครื่องดื่มที่แบบ ปริศนานะ
อืม
ต้องลองกดดูว่าจะได้อะไรนะครับของของโคนันอ่ะเป็นไงบ้าง
ซ่า อร่อยเปรี้ยว
อืมให้ขอ
สดชื่นเลยอ่ะ
ลองชิมบ้างนะ
บ้านเราบ้านเราเวลากินน้ำเราจะไม่เอาปากโดน
อร่อยมาก อร่อยมาก
ขวดหรือกระป๋อง
อืม
เราจะเป็นระบบแบบเทและหยอด
อืม
เป็นไง โอเคปะ
อร่อยมาก ชอบ
เอาอีกป๋องไหม
ไม่เอาละ
หรือจะเอาคนนั้น
<laughs> คนนั้น
แต่คนนั้นมันเป็น cider มันแค่แบบว่า
น่าจะเป็น
เนี่ยค่ะ คนนั้นนะคะ ก็คือ มันจะเป็นน้ำ cider เนี่ยแหละ แต่ไอตัวกระป๋องอ่ะ มันจะเป็นรูปลักษณ์ เป็นรูปดีไซน์อะไรก็ไม่รู้ให้เราแบบสืบอะ อารมณ์แบบเป็นธีม ชวนให้กดนะคะ อันนี้ Kanazawa ค่ะ
ดริง
อืม แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร สัญลักษณ์เนี้ยเขาอยู่ในสวนโค
สวนใช่ไหม
โค
เคนรัก
เออ เคน
เคนโรคุเอน
เคนโรคุเอ็นนะคะ เป็นหนึ่งในสามสวนที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่ง
เป็น lantern นะโคมไฟ
เป็นโคมไฟ ถ้าเราเห็นไอ้เจ้าเนี่ยอยู่ตรงไหน เขาบอกว่ามันเป็น มันคือจุดสังเกต เป็น viewpoint ที่แบบเราจะได้มุมถ่ายรูปที่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเป็นกุศโลบายของชาวญี่ปุ่นโบราณที่เขาทำเอาไว้อะนะคะ
นี่นะครับเวลาเขามาจอดรถอัตโนมัติเสียตังค์นะพอเจ็ดเสร็จมันก็เด้งกันไม่ให้รถออกนี่นะครับเขาต้องไปกด เพื่อจ่ายตังค์นะครับ นี่อ่ะพอจ่ายตังค์เสร็จ มันก็จะเอาลงแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเขาก็จะเอารถออกได้ภายในสัก สามสี่ นาทีนะ ส่วนทางเดินนะครับเขาก็ปู บล็อก ใส่ใจมากเลยนะเป็นทางข้ามนะครับ สำหรับคนข้ามนะนี่ ด้านข้างยังมีการปลูก ต้นไม้ให้ร่มรื่นนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ landscape design นะพวกนี้นะครับ ก็ จริงๆอ่ะแบบนี้เป็นระบบการจอดรถแบบเก่านะ รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ใช้กล้องกันหมดแล้วนะ
ใช่
แทบจะไม่มีการสัมผัสอะไรเท่าไหร่
อืม ใช่เลยค่ะ
อ่าก็ให้ดูวิธีโบราณนะแต่ว่าเป็น traditional style คือดันขึ้น
อืม แต่ก็ยังมีเยอะอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ
นี่นะ แต่ในโตเกียวเดี๋ยวนี้เป็นระบบกล้องกันหมดแล้ว
อืม
นะ
เปลี่ยน
อืมโอเค ไปกันต่อ เนี่ย ดูดู
นี่นะคะ จะให้เพื่อนๆดู ท้องฟ้าสวย อารมณ์สไตล์คล้ายๆกับ Your Name นะคะ คิมิโนนาวะ
เออ
แต่อันนี้เป็นท้องฟ้าญี่ปุ่นจริงๆนะ โดยมากเนี่ยก็จะจะสวยแบบเนี้ย ซึ่งเราสามารถเห็นได้ในแอนิเมชันนะคะ มังงะ การ์ตูนต่างๆ โดราเอมอนบางทีก็มี
คือเขาก็ได้แรงบันดาลใจจากท้องฟ้าจริงๆแบบนี้นะเนี่ย
เออใช่
ให้ดูเส้นนะครับเนี่ย เส้นพุ่งแบบนี้นะ แล้วก็มีความแบบอนิเมะสีอนิเมะแบบนี้นะ
อืม
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ